Solar Rooftop ขนาดใหญ่ที่สามารถประหยัดค่าไฟถึงปีละหลายล้านบาท หน้าตาจะเป็นยังไง เราจะพาไปดูกันครับ สวัสดีครับ พวกเราบริษัท Thaiagency เอนจิเนียริ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านการติด Solar Rooftop และโซลาร์เซลล์หลากหลายขนาด สืบเนื่องจากคราวที่แล้วที่พวกเราได้พาท่านผู้ชมไปเห็นการติดตั้งระบบ Solar Rooftop ขนาดเล็ก วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการติด Solar Rooftop ขนาดใหญ่ หน้าตาจะเป็นยังไง เราจะพาไปดูกันครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไซต์ติดตั้งระบบ Solar Rooftop ขนาด 1 MW ที่ใช้ควบคู่กับระบบ Rapid Shutdown ตามมาตรฐานของการไฟฟ้า และสามารถมอนิเตอร์แผงโซลาร์เซลล์ได้ทุกแผงแบบเรียลไทม์
เราไม่ได้แค่ติดตั้ง แต่ยังออกแบบระบบให้ดูแลรักษาง่ายและปลอดภัยสูงสุด Weather Station อัจฉริยะคอยอัปเดตข้อมูล แรงลมและความเข้มแสงแบบ Real Time เพื่อช่วยวิเคราะห์ประสิทธิภาพของระบบ ติดตั้งหัวก๊อกน้ำทั่วบริเวณหลังคา เพียงแค่ต่อสายยาง ก็สามารถล้างแผงได้ง่าย ลดปัญหาการลากสายยาวๆให้ยุ่งยาก ระบบทางเดินและราวกันตก เพิ่มความปลอดภัยให้ทุกการตรวจเช็ค และซ่อมบำรุงเป็นเรื่องง่าย บันไดขึ้นหลังคาออกแบบมาให้เข้าถึงพื้นที่ที่ติดตั้งได้สะดวกรวดเร็ว ในห้องอินเวอร์เตอร์ ทุกจุดได้รับการติดตั้งอย่างมีมาตรฐานสูงสุด ตู้ MDB Solar Cell รองรับโหลดไฟฟ้าได้อย่างมั่นใจออกแบบโดยทีมวิศวกรไฟฟ้ามืออาชีพ ให้ระบบมีเสถียรภาพและปลอดภัยสูงสุด อินเวอร์เตอร์และระบบ Monitoring ตรวจสอบผลผลิตไฟฟ้าได้แบบ Real Time ผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ให้คุณติดตามการทำงานของระบบได้ทุกที่ทุกเวลา งานเดินสายไฟ ท่อร้อยสาย เก็บงานเรียบร้อยตามมาตรฐาน แข็งแรงทนทาน และปลอดภัยในระยะยาว Solar Rooftop จากไทยเอ ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ดูแลสะดวก และคุ้มค่าต่อการลงทุนระยะยาว
และถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้ง Solar Rooftop กับทางเราไม่ว่าจะขนาดใดก็แล้วแต่ ลูกค้าสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้